ครูศิลปะที่ดี ควรเป็นอย่างไร ก่อนจะพูดถึงครูศิลปะที่ดีควรเป็นแบบไหนอย่างไร ผมขอพูดถึงความหมายและก็ความสำคัญของคำว่าครูก่อนนะครับ ครูคือคำนามนะครับที่ใช้เรียกผู้ที่มีหน้าที่สอนหรือแนะนำความรู้ให้แก่ผู้เรียน อาจจะแบ่งออกเป็นหลายประเภทนะครับ เช่น ครูที่สอนในโรงเรียนทั่วไป ครูสอนพิเศษ วิชาเฉพาะ หรือครูพลเมืองที่สอนให้ความรู้ทางชีวิตและวัฒนธรรมต่างๆ รวมทั้งครูที่สอนในระดับอุดมศึกษาและก็อื่นๆ อีกมากมายเลยนะครับ ครูเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาบุคลิกภาพและก็ทักษะทุกๆด้านของนักเรียน มีความสำคัญในการสร้างพื้นที่การเรียนรู้ที่เหมาะสมสำหรับการพัฒนาความรู้และทักษะของนักเรียนในทุกระดับชั้น นอกจากการสอนแล้ว ครูยังมีบทบาทในการดูแลการพัฒนาการทางการศึกษาของผู้เรียน ตลอดจนส่งเสริมจรรยาบรรณและคุณค่าทางสังคม และก็เป็นตัวกลางในการสื่อสารระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครอง ครูมีอิทธิพลในการสร้างอัตลักษณ์และมาตรฐานในการเรียนรู้ของนักเรียน ที่ผมพูดมานั้นก็คือความหมายและก็ความสำคัญของคำว่าครูแบบสรุปย่อๆนะครับ แล้วครูที่ดีล่ะควรเป็นอย่างไร ผมเชื่อนะครับว่าทุกๆคนในโลกต่างมีความคาดหวังว่าครูที่ดีต้องเป็นดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือ 1. ครูต้องเป็นผู้ที่ยึดถือจรรยาบรรณสูงสุดในการสอน การศึกษาต้องดำเนินไปด้วยความซื่อสัตย์และก็ส่งเสริมทักษะของนักเรียนด้วยความจริงใจ สิ่งนี้นี่มีผลต่อนักเรียนโดยตรงเลยนะครับ ข้อที่ 2 ให้ความสำคัญกับการสนับสนุนนักเรียนนักศึกษาในด้านการพัฒนาทักษะ และก็ความสามารถเป็นตัวอย่างที่ดีทั้งในการปฏิบัติตามจรรยาบรรณในการกระตุ้นจิตสำนึกให้นักเรียนนักศึกษาเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม ข้อที่ 3 เป็นผู้สอนที่เปิดใจกว้างพร้อมรับกับความหลากหลายและเคารพความแตกต่างของนักเรียนนักศึกษาสร้างสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมความเข้าใจความตระหนักรู้ในวัฒนธรรมและก็ค่านิยมต่างๆที่มีอยู่ในชุมชนนั้นๆหรือสังคมนั้นๆ ข้อที่ 4 มีความเข้าใจในการพัฒนาทักษะทางวิชาชีพเพื่อให้สามารถทำงานอย่างมีประสิทธิภาพในสภาวะการเปลี่ยนแปลงของโลกที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ปรับการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับยุคสมัยตามโลกให้ทันไม่ตกสมัย ที่ผมพูดมานั้นคือข้อสรุปเกี่ยวกับการเป็นครูที่ดีนะครับ เอาละทีนี้เรามาดูข้อสรุปของครูศิลปะที่ดีบ้าง ว่าควรเป็นอย่างไร ข้อที่ 1 ครูศิลปะที่ดีต้องเป็นบุคคลที่มีฝีมือและก็มีความรู้ความเข้าใจในศิลปะด้านต่างๆเป็นอย่างดีเลยนะครับมีความเข้าใจในทัศนคติที่ดีในทางศิลปะสามารถสอนและก็แนะนำวิธีการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะได้อย่างมีประสิทธิภาพข้อที่ 2 เป็นผู้เสนอแนวความคิดและก็แรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะสามารถสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่สนุกสนานและก็ท้าทายนักเรียนนักศึกษาให้พัฒนาทักษะทางศิลปะของตนเองได้อย่างเต็มที่ ข้อที่ 3 เป็นผู้ที่เข้าใจนักเรียนนักศึกษาแต่ละคน รู้จักการปรับการสอนให้เหมาะสมกับทักษะความสามารถของผู้เรียนในแต่ละคนต้องมีความยืดหยุ่นนะครับ ข้อที่ 4 มีทักษะในการสื่อสารและก็สร้างความเข้าใจถึงความสำคัญของศิลปะในชีวิตประจำวันของเรา เป็นตัวอย่างที่ดีทั้งในทางด้านการสร้างสรรค์ศิลปะและก็ด้านจริยธรรมที่นักเรียนนักศึกษาสามารถเลียนแบบได้นะครับ ครูศิลปะที่ดีนี่ควรมีทักษะในการสอนและก็สามารถสร้างความเข้าใจในศิลปะให้กับผู้เรียนได้ เอาละครับทีนี้สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ก็คือลักษณะของครูศิลปะที่ควรจะเป็นนะครับ ข้อแรกก็คือครูศิลปะควรมีความรู้อย่างลึกซึ้งทางศิลปะทั้งในด้านประวัติศาสตร์ศิลป์ทฤษฎีและก็ปฏิบัติในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะนะครับ 2 ต้องมีทักษะในการสอนและก็สื่อสารให้ผู้เรียนมีความเข้าใจการอธิบายและก็แสดงตัวอย่างจนผู้เรียนมีความเข้าใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ข้อที่ 3 ให้การสนับสนุนและก็เสริมสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เรียน สามารถกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์และก็ทำให้ผู้เรียนมีความรู้สึกเพลิดเพลินในการเรียนและก็สร้างสรรค์ผลงานศิลปะเรียนอย่างมีความสุขไม่เครียดนะครับ ข้อที่ 4 ในการสอนศิลปะนี้อาจจะเผชิญกับความท้าทายและก็ความยากลำบากพอสมควร สำหรับการสอนสายนี้เพราะศิลปะเป็นเรื่องของความรู้สึกเป็นเรื่องของจิตศิลปะนี้ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับอาจจะไม่มีเหตุผลด้วยซ้ำเพราะเป็นเรื่องของสุนทรียภาพล้วนๆเพราะฉะนั้นครูควรมีความอดทนและก็เป็นกำลังใจในการช่วยผู้เรียนในการเรียนรู้และก็พัฒนาทักษะความสามารถ ข้อที่ 5 การสร้างสภาพแวดล้อมที่สร้างสรรค์สร้างบรรยากาศของการเรียนรู้สิ่งนี้มีส่งผลให้กระตุ้นให้ผู้เรียนเนี่ยมีความกระตือรือร้นในการศึกษาศิลปะได้เป็นอย่างดีข้อที่ 6 ควรเคารพและก็สนับสนุนความหลากหลายทางศิลปะและก็วัฒนธรรมนะครับสร้างการเรียนรู้ที่มีความหลากหลายมีความเข้าใจในความสามารถทางศิลปะที่แตกต่างกันของแต่ละบุคคลเรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญยิ่งเลยนะครับ ข้อที่ 7 ครูควรแสดงความสนใจและก็ห่วงใยอย่างจริงใจต่อการพัฒนาการของผู้เรียนข้อที่ 8 ครูควรส่งเสริมการพัฒนาทักษะในด้านอื่นๆนอกเหนือจากด้านศิลปะควบคู่กันไปด้วยนะครับเช่นส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้จักคิดรู้จักการวิเคราะห์รู้จักการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นและก็การทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่นและก็มีความสุข นอกจากนี้ครูศิลปะที่ดีไม่ใช่สอนอย่างเดียวนะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องสร้างสรรค์ผลงานศิลปะอย่างต่อเนื่องควบคู่ไปกับการสอนด้วยเพื่อเป็นการปรับปรุงพัฒนาทักษะของตนเองไปพร้อมๆกับผู้เรียนนะครับสิ่งนี้จะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับผู้เรียนได้ แล้วก็ต้องติดตามแนวโน้มทางการศึกษาและวัฒนธรรมที่มีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับโลกของศิลปะเปลี่ยนแปลงเร็วเพราะความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีตอนนี้มี AI ด้วยนะครับครูต้องมีความกระตือรือร้นที่จะทำให้ผู้เรียนนี่ได้รับประสบการณ์การเรียนที่ดีที่สุดในสายงานศิลปะ ครูศิลปะนี่เป็นเสมือนผู้กำกับผู้เรียนและก็ร่วมทางในการผจญภัยทางศิลปะนะครับไม่เพียงแต่สอนทฤษฎีและก็เทคนิคปฏิบัติการเท่านั้นแต่ครูยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้เรียนเปิดกว้างทางความคิดสร้างสรรค์และก็ส่งเสริมความท้าทายด้วยนะครับ ผมขอขอบพระคุณคุณครูทุกท่านนะครับที่ทำให้พวกเราเติบโตในโลกของศิลปะอย่างมีความหมายก็ผมขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาจนถึงตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้สร้างสรรค์คลิปใหม่ๆออกมา กรุณากดแชร์กดไลค์และกด Subscribe ให้ผมบ้างนะครับพบกันใหม่ ในตอนต่อไปสวัสดีครับ
See the blazing Yule before us. Fa la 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 la. Strike.